เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็หลังจากที่แบบว่า ห่างหายกันไปนานสำหรับคลิปของ YouTube เนอะซึ่งไม่ใช่อะไรนะครับผมนะคือผมติด Roblox เนาะคือแบบว่า Roblox map ที่ผมเล่นเนี่ยมันอัปเดตบ่อยมากก็เลยไม่ได้มาเล่นMinecraft หรืออัด Minecraft เนาะซึ่งก็ในวันนี้ก็มีโอกาสที่แบบว่าจะมาอัดแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็ในวันนี้นะครับผมนะผมก็มีแสงเงาตามนี้เลยนะครับผมนะมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปลองเล่นกันเนาะซึ่งแสงเงานี่เนี่ยก็เป็นแบบว่าเป็นแสงเงาที่แบบว่าผมเคยแจกไปเนาะแต่แบบว่าแบบแสงเงาแบบว่ามันยังไงเดี๋ยวมัน อันเก่าแบบว่าเหมือนมันจะแบบว่ามีคุณผู้ชมบอกว่าสีมันอาจจะบั๊กเนาะก็นั่นแหละครับมันอาจจะบั๊กนั่นแหละก็ไม่เป็นไร ซึ่งในวันนี้ผมก็มีมาให้คุณผู้ชมแล้วนะครับผมนะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคือแสงเงานี่ก็คือก็สีมันก็ตามปกติเลยนะครับผมนะก็จะเป็นแบบว่าสีประมาณนี้เนาะคือแบบว่าตอนคืนก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ในเรื่องของบล็อกนะ คือบล็อกเนี่ยผมไม่เข้าใจว่า เนี่ยมันคือบล็อกอะไรนะแต่แบบว่ามันบั๊กเนาะบล็อกนี้มันแบบว่ามันบั๊กเล็กๆน้อยๆอ่ะเออมัน คือบล็อกอะไรวะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะดูไม่ได้อีกโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะคือไอ้เจ้าบล็อกเนี่ยมันบั๊กเนาะก็ถ้าคุณผู้ชมคนไหนรับได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะแต่ถ้าคนไหนรับไม่ได้ก็จะเล่นไม่เล่นก็แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะ <laughs> โอเคมายังในส่วนของการรีวิวกันบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนเนาะคือแสงไฟของเขาเนี่ยก็นั่นแหละครับตามนี้เลยเนาะคือมันอุ๊ย มันจะสวยประมาณนี้เนาะแสงไฟของเขาเนี่ยสวยตามนี้เลย แป๊บนึงนะผมคุ้นๆมา เหมือนไอ้บล็อกที่มันบั๊กนี่มันจะเป็น เหมือนมันจะเป็นอ๋อโอเค คือไอ้บล็อกที่มันบั๊กเนี่ยคือมันเป็นบล็อก diamond ใช่ไหมบล็อก diamond เนาะแบบว่าบล็อกพวกแร่แหละ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมเล่นเอาชีวิตรอดหน่อยแบบว่าอยากเล่นแสงเงานี้ก็อาจจะเล่นยากนิดหนึ่งเนาะโอเคตอนเช้าแล้วซึ่งตอนเช้าก็จะเห็นได้ว่าโห เรียกกันได้ว่าแสงเงานี้ก็สวยนะครับผมนะสวยค่อนข้างสวยเนาะ แล้วก็ โหดูแสงดิผมว่าแสงมุมนี้ก็สวยนะ ในเรื่องของน้ำอ่ะเดี๋ยวผมพาทัวร์น้ำแล้วกันเนาะ คือน้ำเนี่ยผมก็ตามที่ผมเคยบอกไปนะครับผมนะคือน้ำเนี่ยผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมแสงเงาเขานั้นคือ เป็นของ beta เนาะผมลืมบอกไปเลยซึ่งแสงเงานี้ก็เป็นของ beta นะครับผมนะซึ่งใครที่เล่นของ Android หรือว่า iOS เนี่ยก็ไปเข้าได้นะครับผมนะ คือมือถือของ iOS เนี่ยผมไปเห็นในคนในกลุ่มของ Minecraft มาเนาะเขาบอกว่า มันจะเป็นแบบว่าเดือนละครั้งหรือเปล่าที่แบบว่าให้เข้า beta ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะของ iOS เนี่ยผมก็งงเนาะถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับผมนะ แต่ถ้าคนเล่นของ Android นั้นก็เข้าได้เลยนะครับผมนะ โอเคมายังในเรื่องของน้ำกันบ้างซึ่งน้ำเนี่ยผมก็ตามที่ผมบอกไปเนาะคือ แสงเงา Minecraft Beta เนี่ยน้ำมันจะเป็นแบบนี้แทบจะทุกแสงเงาเลยเนาะนอกจากจะแบบว่า RTX ที่แบบว่าน้ำจะสวยกว่าเขาเลย <laughs> โอเคในส่วนของกลางวันก็ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอรีวิวคร่าวๆก่อนเนาะส่วนในบ้านนั้นก็ผมถามว่าผมชอบแสงเงานี้ไหมก็ชอบนะครับคือแบบว่ามันค่อนข้างที่แบบว่าสวยเนาะแต่แบบว่าผมรอไม่ไหวแล้วที่แบบว่ามันจะเข้าตัวเกมเต็มมาคือตัวเกมปกตินี่คือแบบว่า มันเล่นไม่ได้เอาจริงๆมันเล่นไม่ได้มันต้องเล่นตัวเกมดัดแปลงเนาะ ซึ่งก็นี่อาจจะเป็นแบบว่าจุดเสียของคนเล่น Minecraft แท้นะครับผมนะแต่ถ้าใครเล่นของดัดแปลงก็เล่น <laughs> ก็จะชิลเลยโอเคเดี๋ยวผมขอพาทัวร์ Nether แล้วกันเนาะ Nether มีอะไรบ้าง Nether ทำไมแสงเงาในเอ้ยผมว่ามันไม่ใช่แค่แร่มันไม่ใช่แค่บล็อกเพชรแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าบล็อกอะไรบ้างเนี่ยที่แบบว่ามัน bug เนาะ ถ้าใครรับได้ก็เล่นนะครับผมนะ โอ้ยโอ้ย Nether ทำไมมัน lag วะเนี่ยโอ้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 ยกลับคืนกลับกลับกลับตอนแรกยังไม่เห็น lag เลย มาดูในเรื่องของส่วนของการตั้งค่าของแสงเงาบ้าง ซึ่งการตั้งค่าของแสงเงานั้นผมก็ตามเช่นเคยเนาะคือผมจะปรับประมาณนี้แหละผมจะปรับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน คือแสงเงาเนี่ยผมจะไม่ปรับอะไรมากเนาะคือผมจะปรับประมาณนี้ คือถ้าผมแบบว่าปรับแบบว่า ยังไงเดียคือถ้าผมปรับพวกเงาเนาะมันจะไม่สวยสำหรับผมนะถ้าผมเปิดแบบว่าพวกหมอกอะไรเนี่ยมันจะไม่สวยแต่ถ้าใครอยากเปิดก็เปิดได้นะ ซึ่งหมอกเนี่ยคุณผู้ชมจะปรับตามไหนก็ได้ แล้วแต่เลยผมจะเปิดอ่ะผมจะสาธิตให้ดูเนาะคือผมจะเปิดหมอกสักเท่านี้ ซึ่งคุณผู้ชมถ้าใครชอบหมอกนะครับผมหมอก มันก็จะได้แบบว่าอารมณ์ประมาณนี้ ถ้าใครอยากเปิดเพิ่มอีกก็เปิดได้นะครับผมนะแบบว่าเปิดหมอกตรงไหนนะ ไปปรับหมอกเนาะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหมอกก็เลยปิดไปเนาะแต่ถ้าใครชอบก็ลองปรับดูได้ โอ้ซึ่งถ้าเราเปิดหมอกก็มันจะให้อารมณ์ประมาณนี้ ก็แบบว่ามันแล้วแต่คนจะชอบอะคือแบบว่าเนี่ยบางคนก็ชอบแบบว่าหมอกสะท้อน หรือว่าอย่างอื่น blah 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 ก็แล้วแต่คนจะชอบเนาะหรือถ้าใครแบบว่าอยากจะเพิ่มเงาด้วยอยากจะเพิ่มเงาด้วยแบบว่าปิดหมอกเพิ่มเงาหรือว่าจะเปิดทั้งสองก็เปิดได้นะครับผมนะถ้าใครอยากเปิดเงาก็มาเปิดตรงนี้เนาะมาเปิดเงาจะเปิด สูงก็ได้ต่ำก็ได้กลางก็ได้เนาะแต่ผมแนะนำเป็นกลางไม่ก็ต่ำนะคือถ้าเราเปิดสูงเนี่ย คือเจ้าสีพวกต้นไม้เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าเนาะ ผมหวังว่าคุณผู้ชมจะเห็นนะเนี่ยมันจะเป็นออกฟ้าๆเนี่ย ถ้าใครเปิดสูงก็อาจจะฟ้าแต่ถ้าใครเปิด พอดีปานกลางก็อาจจะพอดีนะผมนะเรื่องเงาของเงาแบบว่าตกกระทบนะเอาละครับผมนะก็คลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะซึ่งคุณผู้ชมคนไหนที่แบบว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะซึ่งก็ แสงเงาในวันนี้ผมก็มาแก้ให้เนาะแบบว่าเรื่องแบบว่าแสงที่แบบว่ามันบั๊กแบบว่าเป็นสีดำเนาะแบบว่าจากต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งก็ในคลิปนี้ก็แบบว่ามีบั๊กบ้างแต่ก็ไม่หนักเท่าคลิปที่แล้วเนาะถ้าใครรับได้ก็เล่นไปนะครับผมแต่ถ้าใครแบบว่ารับไม่ได้ก็อย่าเล่นนะครับผมเนาะเพราะแบบว่ามันบั๊กเนาะ โอเคคลิปแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบาย